ใบทะเบียนสมรสระหว่างฉันกับพี่บันเทิง ฮะ แกมีอย่างฉันหรือเปล่า หรือที่บังอาจรับหมั้นกับสามีของชาวบ้านเขาเนี่ย เพราะอยากจะมีใบทะเบียนสมรสเหมือนอย่างฉัน โง่เกินไปหรือเปล่าคะนางสร้อย ผู้ชายหมดโลกแล้วไงฮะ ถึงได้มารับหมั้นกับผู้ชายที่เขายังไม่ได้อยากมี อย่าบอกนะ ว่าแกน่ะไม่รู้ นี่คงโดนพี่บันเทิงเขาหลอกกินฟรีแล้วละสิ โง่จริงๆนางสร้อย ฉันจะบอกให้แกรู้ไว้นะ ว่าถึงแกจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้พี่บันเทิงเขากี่ครั้งกี่หน ก็อย่าหวังเลย ว่าจะได้แต่งงานกัน เพราะว่าฉันเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจะหย่าให้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่บันเทิงเขาแกล้งเอาใจแก ยอมจดทะเบียนกับแก นั่นก็แปลว่าของปลอม นี่ จะไปไหน อายเหรอ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องคนอย่างแกเนี่ยอายเป็นนี่เหรอ นี่ทำไม ถ้าอายเป็นเนี่ยก็เลิกกับผัวฉันก่อนสิ ปล่อยฉันเถอะนะคะ ปล่อยเหรอ ได้ แต่ฉันต้องตบแกก่อน แกจะได้ตาสว่างขึ้นบ้าง
นี่นางคนนั้น ไอ้แกมันต้องเจออย่างฉัน ร้ายร้ายแล้วใช่ไหมยังไง เพื่อนแกมันเร็วแย่งผัวฉัน จะโดนแย่งผัวสิ
แกจะรู้ไม่รู้สึกยังไง ได้
ไอ้รู้ไว้ฉันไม่เคยมีผัวฉันไม่รู้สึกอย่างแกที่รู้ๆอ่ะแกตายแน่
เพื่อนแกต้องตายฉันไม่ปล่อยไว้แน่ นางจ้อยจะหนีไปไหน นางจ้อย นางจ้อย
สร้อย
นางสร้อย จะหนีฉันไปไหนคะ
สร้อยไปฉันจัดการเอง
บังออนอย่าบังออนบังออนอย่า บังออนอย่า บังออนหยุดบังออนบังออนพอ บังออนหยุดเถอะ
หยุดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุด หยุด นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
จะเรื่องอะไรล่ะ ก็เรื่องที่สร้อยมันโดนหลอกแต่งงานกับเมียมีทะเบียนของคุณหม่อมหลวงอะสิ เมียคุณน่ะบุกเข้ามาตบถึงบ้านฉันอยากจะรู้ว่าคุณจะจัดการยังไง ก็ไล่มันออกให้หมดเลยสิ ไอ้พวกเนี้ย
นี่
แก
โอ้ยหยุดทะเลาะกันได้ไหมน่ะ บังออนกลับไปก่อนเรื่องในครอบครัวผมจัดการเอง
ฉันไม่ไป จนกว่าจะรู้ว่าคุณจะจัดการยังไงให้เพื่อนฉัน
พี่บันทองคะ จดทะเบียนสมรสซ้อนเนี่ย มีความผิดถึงขั้นติดคุกเลยนะคะ ถ้าพี่บันทองจะเสี่ยงกับจดทะเบียนนังเนี่ยก็คอยดูสิ
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น